กลางผืนน้ำแห่งที่ราบลุ่มภาคกลางของไทย มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ซ่อนความงามและความดุดันไว้ในร่างเดียว สวัสดีครับ อยู่กับช่อง overallaquarium ครบเครื่องเรื่องในตู้ คลิปนี้นะครับขอเสนอปลากัดป่าภาคกลาง ปลากัดป่าภาคกลางอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว คลอง บึง หรือหนองน้ำขนาดเล็ก พวกมันเป็นปลาที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำได้ดี ปลากัดป่าภาคกลางอาจดูเป็นเพียงปลาขนาดเล็กที่มีลำตัวเพรียวบาง ความยาวประมาณ สี่ถึงหก เซนติเมตร สีสันดั้งเดิมของพวกมันไม่ได้ฉูดฉาดเหมือนปลากัดสวยงาม แต่กลับมีความลึกลับและเสน่ห์เฉพาะตัว สีพื้นของลำตัวมักเป็นน้ำตาลอมเขียวหรือเทาอมฟ้า พร้อมแถบดำขวางลำตัวบางๆ ทำให้พวกมันกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมในธรรมชาติ ถึงแม้จะมีรูปร่างเล็กแต่ปลากัดป่าภาคกลางขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน โดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้จะก้าวร้าวเป็นพิเศษเพื่อปกป้องอาณาเขต พวกมันมักแผ่ครีบขู่ศัตรู และหากมีการเผชิญหน้ากับตัวผู้ตัวอื่น อาจเกิดการต่อสู้ที่ดุเดือด ด้วยแรงกัดและการพุ่งชน แม้จะเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาณาเขต แต่ก็มักจะจบลงเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมถอยไป แม้ปลากัดป่าภาคกลางจะสามารถปรับตัวได้ดี แต่ปัจจุบันประชากรของพวกมันลดลงอย่างรวดเร็ว สาเหตุหลักมาจากการสูญเสียถิ่นอาศัยจากการขยายตัวของเมือง การใช้สารเคมีทางการเกษตร และการจับไปเพาะเลี้ยงเพื่อการค้า ทำให้ปลากัดป่าที่เคยพบได้ง่ายเริ่มหายากขึ้น ปลากัดป่าไม่เพียงเป็นสัตว์น้ำที่พบได้ในธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมไทยมาอย่างยาวนาน ชาวบ้านในสมัยก่อนนิยมเลี้ยงปลากัดไว้เพื่อความเพลิดเพลินและการต่อสู้เชิงกีฬา ซึ่งถือเป็นศิลปะการต่อสู้ของสัตว์น้ำที่ต้องอาศัยความชำนาญในการดูแลและคัดเลือกสายพันธุ์ นอกจากนี้ปลากัดยังมีคุณค่าเชิงเศรษฐกิจสูง ปัจจุบันมีการเพาะพันธุ์ปลากัดทั้งเพื่อการค้าและเพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ปลาดั้งเดิม ควรเลี้ยงในภาชนะที่มีขนาดพอเหมาะ เช่น ขวดโหล ตู้ปลา หรือบ่อดินขนาดเล็ก น้ำควรเป็นน้ำสะอาดที่ไม่มีคลอรีน หรือใช้น้ำบ่อ น้ำฝนที่มีคุณภาพดี อุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา อาหารหลักได้แก่ไรแดง ลูกน้ำ หนอนแดง และแมลงน้ำขนาดเล็ก สามารถให้อาหารเม็ดที่มีโปรตีนสูง เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง ไม่ควรให้อาหารมากเกินไป เพราะอาจทำให้น้ำเสียและเกิดโรคได้ ควรเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อรักษาคุณภาพน้ำ หลีกเลี่ยงการเลี้ยงรวมกันหลายตัว เพราะอาจเกิดการต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บ หากปลามีอาการผิดปกติ เช่น สีซีด ว่ายน้ำผิดปกติ หรือไม่กินอาหาร ควรแยกออกจากตัวอื่นและสังเกตอาการ ควรจัดสภาพแวดล้อมให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติ เช่น มีพืชน้ำหรือกิ่งไม้เล็กๆให้ปลาหลบซ่อน ปลากัดป่าภาคกลางไม่ใช่เพียงแค่ปลาเล็กๆในคลองธรรมชาติ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และการปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง การรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และปกป้องถิ่นอาศัยของพวกมันจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะหากวันหนึ่งปลากัดป่าหายไป เราอาจสูญเสียส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและธรรมชาติที่งดงามไปตลอดกาล สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ